ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ จอร์จินโญ่ทำพลาดแต่ยิงกู้แต้ม ลูกากูลงท้ายเกม ตัดเกรดเชลซีไล่แบ่งแต้มแมนยู จอร์จินโญ่จะโชว์เหนือดึงบอลลงแต่พลาดท่ากลายเป็นถวายผ่านให้เจดอนซานโชหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงพาแมนยูบุกนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ แต่เจ้าตัวยังรับหน้าที่สังหารจุดโทษนาทีที่ หกสิบเก้า ช่วยให้ทัพสิงห์เปิดบ้านแบ่งแต้มอสูรแดงไปด้วยสกอร์ หนึ่งต่อหนึ่ง ลองมาดูกันว่าหลังจบเกมแล้วแข้งเชลซีเมื่อตัดเกรดออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรบ้าง เชลซี เอดูอาร์เมนดีตำหนิการเสียประตูไม่ได้เมื่อต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์หลุดเดี่ยวแบบสองรุมหนึ่งแต่โชคดีที่เล่นพลาดและไม่เสียประตูให้เฟร็ดซึ่งซันโวเหมือนส่งบอลกลับคืนมาให้รับ เจ็ด คะแนน เทรบโวชโลบาเจองานง่ายในครึ่งแรกแต่ครึ่งหลังต้องตั้งรับการบุกของแมนยูไนเต็ดมากขึ้นโดยเฉพาะนับตั้งแต่ทีมเยือนปล่อยคริสเตียโน่ โรนัลโดลงสนาม เจ็ด คะแนน เตียโกซินวาเข้าปะทะบรูโน่ แฟร์นันเดสได้ดีและทำให้ทีมได้ลูกโทษเนื่องจากถูกอารอนวานบิซากาเตะคว่ำเล่นได้อย่างเสมอต้นเสมอปลายตลอดทั้งเกม เจ็ด คะแนน อันโตนิโอ รูดิเกอร์วิ่งขึ้นหน้าไปช่วยเกมรุกแบบไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยแถมมีโอกาสคลำเป้าหลายหนโดยเฉพาะในช่วงท้ายเกม เจ็ด คะแนน ริชเจมส์แทบไม่ต้องเล่นเกมรับเลยตลอด สี่สิบห้า นาทีแรกและได้บุกตะลุยขึ้นไปในแดนของแมนยูไนเต็ดซะเป็นส่วนใหญ่ รวมแล้วเป็นขุนพลตัวทีเด็ดของสิงห์บลู แปด คะแนน รูเบลลอฟตัชชีกลงเล่นเป็นตัวจริงในลีกซีซั่นนี้นัดที่สามโชว์ฟอร์มไม่ออกในช่วง สิบห้า นาทีแรกแต่สุดท้ายก็ทำหน้าที่ได้ดีอย่างที่ถูกคาดหวัง เจ็ด คะแนน จอร์จินโญ่ทำพลาดมหันต์เมื่อพยายามเกี่ยวลูกโยนโด่งโต้เร็วของแมนยูไนเต็ดลงพื้นแทนที่จะโขกสกัดจนทำให้ทีมเสียประตูแต่มาแก้ตัวได้ด้วยการซัดจุดโทษตีเสมอ เจ็ด คะแนน มาร์กอส อลอนโซได้กลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งเนื่องจากเบนชิเวลบาดเจ็บและเล่นได้ไม่สู้ดีในช่วงต้นเกมแต่ค่อยๆกระเตื้องขึ้นเรื่อยๆก่อนถูกเปลี่ยนตัวออก หก คะแนน ฮาคิมซีเยกตัดสินใจไม่ดีตลอดครึ่งแรกทำเสียบอลบ่อยครั้งพยายามบุกตะลุยด้วยตัวเองมากไป หก คะแนน คัลลัมฮัสสันโอดอยติดโผสิบเอ็ดตัวแรกในทุกรายการเป็นนัดที่แปดติดต่อกันและน่าจะมีชื่อบนสกอร์บอร์ดตั้งแต่นาทีที่สามแต่ถูกดาบิดเดคาใช้ขาสกัดได้แถมช่วยสกัดเกมโต้กลับของมาคัส แรชฟอร์ดได้อีกสองหน เจ็ด คะแนน ติโมแวร์เนอร์ได้ลงสนามเป็นตัวจริงเกมแรกนับตั้งแต่วันที่สองพฤศจิกายนซานโช มาคัส แรชฟอร์ดและบรูโน่ แฟร์นันเดสทำหน้าที่ขับเคลื่อนแนวรุกโดยมีสามกองกลางตัวรับคอยเป็นกำลังสนับสนุน แผนการของคาริกเกือบสมบูรณ์แบบเมื่อทีมได้ประตูนำจากซานโชและจากนั้นช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายค่อยส่งโรนัลโดมาคอยยืนค้ำยืนขู่แนวรับเชลซีไม่ให้ดันเกมขึ้นสูงแต่น่าเสียดายที่การเล่นแบบโฉงฉางของอารอนวานบิซากาทำให้แผนทุกอย่างพังทลาย อย่างไรก็ตามการได้หนึ่งแต้มที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ถือว่ายอดเยี่ยมหากเปรียบเทียบกับโอกาสของสิงห์บลูที่มีมากกว่า ยี่สิบ ครั้งขณะที่ผีแดงต้องตั้งรับเกือบตลอดทั้งเกม สอง จัดเครื่องเซ่นให้เทพเดยา สำหรับตอนนี้หากจะหานักเตะที่คู่ควรกับคำว่าเดอะแบกหลายคนคงมองไปที่โรนัลโดแต่จริงๆแล้วแมนเต็ดควรยกย่องคำนี้ให้กับดาบิดเดคาในทวารชาวสเปนิชมากกว่า แน่นอนว่ามีหลายเกมที่เฮียโดยิงประตูสำคัญให้กับผีแดงแต่หากไม่ได้ความเหนียวหนึบของเดคาทีมก็อาจจะไม่ได้ผลการแข่งขันที่พวกเขาต้องการก็ได้ อย่างเช่นในแมตช์นี้นายด่านเลือดกระทิงดุโชว์จังหวะเซฟสำคัญช่วยทีมถึงห้าครั้งในช่วงครึ่งแรกในขณะที่เอดูอาร์เมนดี้โกเจ้าบ้านไม่ได้ออกแรงทำอะไรเลย สำหรับจังหวะการป้องกันที่เหลือเชื่อของเกมนี้ในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรก คงหนีไม่พ้นการใช้ขาสกัดลูกยิงของคาลัมฮัสซันโอดอยรวมถึงจังหวะปั่นลูกยิงเต็มข้อระยะ สามสิบ หลาของอันโตโนเรดิเกอร์ก่อนจะไปชนคานและการพุ่งปัดปาดมือในช่วงนาทีสุดท้ายของครึ่งแรกด้วย นอกจากนี้ยังมีจังหวะเซฟเบาๆอีกหลายครั้งฉะนั้นคงต้องบอกว่าทุกวันนี้แมนยูไนเต็ดเป็นหนี้ความเหนียวหนึบของเดคาจริงๆเพราะหากไม่มีเขาอันดับในตารางลีกคงหล่นไปมากกว่านี้ สาม ซานโชเริ่มฉายแสงยอดนักเตะ ส่วนนักเตะที่ต้องบอกว่ากลับมาแจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวคงหนีไม่พ้นเจดอนซานโชเพราะนับตั้งแต่ที่คาริกเข้ามาทำหน้าที่แทนน้าลูกอมเขาก็ได้รับโอกาสโชว์ศักยภาพมากขึ้นและก็ไม่ทำให้กุนซือต้องผิดหวัง หลังจากที่ปลดแอกซัดประตูแรกในสีเสื้อแมนยูแมตช์ชนะวียาร์เรอัลแล้วซานโชยังคงทำผลงานได้ฮอตต่อเนื่องด้วยการตะบันตะข่ายในแมตช์เยือนถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ ซานโชฉกฉวยโอกาสจากความประมาทของจอร์จินโญ่ก่อนจะลากเละกว่าครึ่งสนามเข้าไปดวลกับเมนดี้ซึ่งเขาสามารถส่งให้แรดฟอร์ดก็ได้แต่งานนี้เจ้าตัวกำลังมั่นใจเต็มเปี่ยมก็เลยโชว์สเต็ปเท้าก่อนส่งบอลเข้าไปซุกก้นตาข่าย หลังจากที่วิ่งพล่านตลอด หกสิบสี่ นาทีงานนี้คาริกมองเห็นว่าอดีตสตาร์เสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เริ่มมีการหมดแรงก็เลยส่งโรนัลโดลงสนามงานนี้เชื่อว่าเกมกลางสัปดาห์คงได้เห็นทีเด็ดของซานโชอีกแน่นอน สี่ จากดาวร้ายกลายเป็นฮีโร่ ใครจะไปคิดว่านักเตะระดับแชมป์ยูโรและแชมป์โทฟี่บิ๊กเอียร์อย่างจอร์จินโญ่จะพลาดแบบไม่น่าพลาดในจังหวะจับบอลที่ต้องบอกว่าเป็นลูกพื้นฐานสำหรับนักฟุตบอลอาชีพ จริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นเพราะความประมาทของจอร์จินโญ่แท้ๆที่ทำให้ลูกง่ายๆกลายเป็นลูกยากเพราะจังหวะที่แมนยูเตะโด่งทิ้งออกมาเกือบกลางสนามเจ้าตัวควรตัดสินใจโหม่งเคลียร์หรือเตะทิ้งแต่ดันกลับติดลูกมั่นใจหวังจะจับบอลและเล่นต่อแต่ดันจับบอลลั่นทำให้โดนซานโชฉกเข้าไปยิงประตู เดชบุญที่จังหวะความผิดพลาดดังกล่าวไม่ได้กลายเป็นตราบาปติดตัวเขาเพราะจอร์จินโญ่สามารถแก้ตัวได้หลังทำหน้าที่สังหารจุดโทษช่วยให้ทีมตีเสมอได้สำเร็จ จะว่าไปแล้วเกมนี้จอร์จินโญ่ก็ทำหน้าที่ของเขาได้ดีเยี่ยมโดยเฉพาะการคุมแดนกลางจนทำให้แผงมิดฟิลด์ของแมนยูไนเต็ดเล่นไม่ออกและต้องใช้วิธีการโยนบอลยาว งานนี้หากความผิดพลาดดังกล่าวส่งผลให้สิงโตน้ำเงินครามพ่ายแพ้แน่นอนว่าจอร์จินโญ่คงรู้สึกเซ็งไม่น้อยเพราะเกมนี้เชลซีไล่บี้ไล่กดดันผีแดงจนโงหัวไม่ขึ้นแทบทั้งเกม ห้า หงส์เรือยิ้ม สิงห์สะดุด สถานการณ์ในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในเวลานี้เพิ่มความเข้มข้นขึ้นมาอีกครั้ง เพราะผลเสมอของเชลซีทำให้ตอนนี้ลิเวอร์พูลและแมนซิตี้ขยับเข้ากดดันชนิดหายใจรดต้นคอแล้ว การได้เพียงหนึ่งแต้มในบ้านตัวเองถือว่าเสียหายพอสมควรสำหรับสิงห์บลู เพราะทำให้พวกเขาเก็บเพิ่มเป็น สามสิบ คะแนน ในขณะที่แมนซิตี้และลิเวอร์พูลสามารถเก็บ สาม แต้มได้ และไล่ตามเหลือแค่ หนึ่ง กับ สอง คะแนนตามลำดับ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงเดือนธันวาคม ทุกๆทีมจะต้องเจอกับโปรแกรมแน่นเอียดมากยิ่งขึ้น แถมในช่วงปลายปียังมีมหกรรมเกม Boxing Day ซึ่งนับจากนี้ไปเชลซีไม่ควรสะดุดทำแต้มหลุดมือเด็ดขาด เพราะไม่อย่างนั้นพวกเขาอาจจะหล่นจากตำแหน่งจ่าฝูงได้ตลอดเวลา ทูเคิลชี้พวกเราควรได้ สาม แต้มจากแมนยูไนเต็ด ภูมิใจกับการแก้ตัวของจอร์จินโญ่ โธมัส ทูเคิลรู้สึกว่าทีมของเชลซีของเขาทำผลงานได้เพียงพอต่อการเก็บชัยชนะในบ้านเหนือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ระบุว่าเราต้องยอมรับว่าบางครั้งในเกมฟุตบอลคุณก็จะไม่ได้รับสิ่งที่คู่ควรเสมอไป ถือเป็นวันที่น่าผิดหวังในสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์สำหรับทูเคิลและนักเตะของเขา โดยพวกเราเป็นฝ่ายครองเกมได้เบ็ดเสร็จในครึ่งแรก แต่ไม่สามารถทำประตูเบิกร่องได้ ก่อนมาโดนกดจากความผิดพลาดช่วงต้นครึ่งหลัง และต้องขึ้นสู้กลับมาตามตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่ง อย่างไรก็ตามเฮดโค้ชของเราไม่ปล่อยให้ผลการแข่งขันนัดนี้ทำให้เขาต้องท้อแท้ โดยเจ้าตัวเชื่อมั่นว่าสิงห์บลูคู่ควรกับชัยชนะ แต่ธรรมชาติของกีฬาหมายความว่าแมตช์ที่น่าผิดหวังเช่นนี้สามารถเกิดขึ้นได้ ถึงแม้ว่าพวกเราจะทำผลงานได้น่าประทับใจก็ตาม คือแน่นอนครับ เกมเหมือนนัดนี้มันยากที่จะนึกว่าภาพคุณสามารถทำคะแนนตกหล่นได้ เพราะว่าเราเป็นทีมที่ดีกว่า และเราก็เป็นทีมที่เซตจังหวะและความเข้มข้น แถมยังแย่งบอลในแดนหน้าได้ ทูเคิลกล่าวหลังสิ้นเสียงนกหวีด พวกเราผิดหวังแต่พวกเราไม่มีเรื่องให้เสียใจ เรารู้ว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ในฟุตบอล มันไม่ใช่ความรู้สึกที่ดีเมื่อมันเกิดขึ้น แต่ก็งี้แหละนะ ผมบอกกับทีมว่าผมแฮปปี้กับผลงานและแนวทางการเล่นของพวกเรา และผมก็แฮปปี้กับความกล้าหาญที่เราได้แสดงออกมา รวมถึงความเข้มข้นและความพยายามด้วย นี่คือทีมที่มีความกระหาย และเป็นทีมที่ลงเล่นด้วยความทุ่มเทเป็นอย่างมาก นี่คือสิ่งที่ผมชื่นชอบ เพราะมันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นในการได้ฝึกสอน แล้วก็น่าตื่นเต้นในการได้รับชมด้วย เวลาที่คุณเล่นเหมือนในเกมกับยูเวนตุส หากคุณทำประตูแรกจากลูกตั้งเตะไม่ได้ หรือถ้าเทียโก้ไม่ได้เซฟโอกาสของโมราต้าจากเส้น มันก็มีความเป็นไปได้อยู่เสมอที่คุณจะเจอกับการแข่งขันลักษณะเดียวกัน และต้องลงเล่นเพื่อผลเสมอ เรื่องพวกนี้สามารถเกิดขึ้นได้ เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นหรอก และเราก็พยายามอย่างหนักเพื่อรับรางวัลจากผลงานแบบนี้ แต่ผมพอใจสุดๆกับความพยายามที่นักเตะทุ่มลงไป พวกเราสร้างโอกาสได้ พวกเราทำการผ่านบอล เรามีโอกาสยิงเยอะเลย เราสามารถยิงได้ดีกว่านี้ไหม ได้ครับ เราแย่งบอลในแดนหน้าได้หลายครั้ง เราจะสามารถสร้างโอกาสได้มากกว่านี้ และเล่นให้เหนือกว่าพวกเขาได้มากกว่านี้ไหม ก็น่าจะได้นะ แต่พวกเราใส่ความทุ่มเทลงไป และผมคิดว่าคนดูก็รู้สึกแบบนั้น ดังนั้นพลังงานมันจึงถูกต้อง คุณภาพมันเหมาะสม ผลการแข่งขันก็คือผลการแข่งขัน วันนี้มันไม่เข้าทางฝั่งเรา มันควรจะเป็นแบบนั้น แต่เราต้องยอมรับ ทูเคิลรู้สึกเห็นใจจอร์จินโญ่หลังความผิดพลาดของเขาทำให้ยูไนเต็ดออกนำ แต่ดีใจด้วยกับความกล้าหาญที่เจ้าตัวแสดงออกมาด้วยการซัดจุดโทษให้ทีมตีเสมอ มันคือเรื่องไม่ปกติมากๆ ความผิดพลาดแบบนี้และการเสียประตูแบบนี้จากพวกเรา โดยเฉพาะกับจอร์จี้ ผมคิดว่าเขาประเมินสถานการณ์พลาดไป แล้วเขาก็ถูกรบกวนอย่างหนักจากแสงไฟ ดังนั้นเขาจึงมองไม่เห็นลูกบอลในตอนสุดท้าย เอ้า มันมากกว่าที่ผมอยากจะใช้งานเขานะ แต่รูปเกมคือเราอยู่ใกล้กับประตูของคู่แข่งเอามากๆ ทำให้เราคิดว่าเขาอาจจะช่วยเรื่องนี้ได้ อาจจะช่วยผลักดันด้วยสมัครสุดท้าย พวกเราขาดความอันตรายในการทำประตูจากตำแหน่งตรงกลางไป หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ